คอมะนาวห้ามพลาดห้ามพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ถ้าเลือกมะนาวครั้งต่อไปนะคะ ควรมีขั้วเขาติดมาด้วยนะคะ เพราะมีขั้วแบบนี้ละค่ะ จะทำให้เราเก็บมะนาวไว้ได้นานค่ะ ส่วนลูกนี้ไม่มีขั้วนะคะ ถ้าเขาสุกเขาเหลืองเราควรนำมาใช้ก่อนค่ะ เพราะลูกที่มีขั้วนี่ละค่ะ สามารถเก็บได้นานและเน่าเสียช้านะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการบีบมะนาวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นวดมะนาวด้วยมือนี่แหละค่ะ นวดเขาเข้าไปเลยนะคะ แต่ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าถ้านวดมากไปก็อาจจะทำให้มะนาวขมได้ค่ะ สังเกตดูนะคะ หลังจากที่เรานวดแล้วนะคะ ข้างในเขาจะฉ่ำเลยละค่ะ หั่นตามภาพได้เลยนะคะ หั่นให้เหลือแต่แกนของเขาเลยละค่ะวิธีการบีบมะนาวแบบนี้นะคะ จะบีบได้น้ำค่อนข้างเยอะ 100% เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องบีบเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะหั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หั่นตามภาพแบบนี้ได้เลยค่ะ โดยเหลือแกนกลางเขาไว้นะคะ หลังจากหั่นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้หาช้อนนี่แหละค่ะ กดลงไปเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ กดลงไปจนเกือบสุดเลยนะคะ ถ้าเป็นช้อนสังกะสียิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ใช้ช้อนกดลงไปนะคะ แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ แล้วทำการบีบได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะได้น้ำ 100% โดยไม่ต้องใช้เครื่องบีบมะนาวเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวสังเกตที่เปลือกมะนาวหลังจากบีบแล้วนะคะ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะเอาให้ดูค่ะ นี่ละค่ะ ออก 100% แน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้ช้อนนะคะ กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปตามภาพนี้นะคะ เกือบสุดเลยค่ะ แล้วทำการบีบได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำมะนาว 100% แล้วไม่ขมด้วยนะคะ ในส่วนของแกนเราก็ไม่ทิ้งนะคะ บีบได้เลยค่ะ บีบแบบนี้นะคะ แค่นี้ 100% แน่นอนค่ะ ที่สำคัญไม่ขมด้วยนะคะ ลองดูค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ แกนเขาก็ไม่ทิ้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนหั่นมะนาวนวดเล็กน้อยนะคะ อย่านวดเยอะนะคะ เพราะอาจจะทำให้น้ำขมได้ค่ะ อันนี้คือ1ลูกนะคะ ได้น้ำค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ